สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉายนะครับ ตัวใหม่จากค่าย Cyansky คือเจ้า Carbon นะครับนะตัวนี้เป็นไฟฉาย ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำหนักเยอะมากจากค่าย Cyansky นะครับ ตัวนี้ความสว่างสูงสุด สองพัน Lumens นะครับ ระยะแสง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ หลอดไฟนะครับจะเป็น เอส เอส ที สองศูนย์สี่ หลอดนะครับค่าแสง หกพันห้าร้อย เค นะครับ แล้วก็อยู่ในโคมผิวเรียบนะครับ การกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ กันตกที่กันตกกันกระแทกที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แบตเตอรี่ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับจะเป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ ขนาด สามแปดหนึ่งสามหนึ่ง นะครับนะความจุ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ จุสูงมากนะครับตัวนี้ แล้วก็น้ำหนักเยอะนะครับนะ น้ำหนักตัวไฟฉายเนี่ยจริงๆเนี่ยราวๆสัก สองร้อย กว่าอ่าสองร้อย กว่ากรัมนะครับ แต่ว่าพอใส่เจ้าแบตเตอรี่เข้าไปแล้วเนี่ยน้ำหนักเบ็ดเสร็จจริงๆเนี่ยอยู่ที่ราวๆหกร้อยยี่สิบเอ็ด กรัมนะครับนะสวิตช์ด้านข้างตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับ ยู เอส บี ซี Charging Port ตรงนี้นะครับนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการที่จะชาร์จอุปกรณ์อื่นเนี่ยก็เขาจะมีสายให้นะครับเป็น ซี ทู ซี นะครับก็สามารถที่จะเสียบตรงนี้ปุ๊บแล้วก็เสียบต่ออุปกรณ์อื่นได้เลยนะครับที่จะต้องการจะชาร์จนะครับนะ ในส่วนของเจ้าคาร์บอนตัวนี้นะครับนะถ้าเราดูจากขนาดแล้วเนี่ยนะครับนะ ไฟฉายตัวนี้มีไว้ทำอะไร นะครับนะแล้วมันทำอะไรได้ใช่ไหมครับนะสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับไฟฉายตัวนี้เนี่ยมันเป็นไฟฉายก็ไฟฉายทั่วไปนะครับนะสำหรับวัตถุประสงค์ทั่วไป ระยะแสงนี่กลางๆนะครับแล้วก็ แต่ว่าความพิเศษของมันคือ runtime ที่ยาวนานเพราะว่าใช้แบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับ สามารถใช้กับกิจกรรมกลางแจ้งได้นะครับเช่นแคมปิ้งนะครับการเดินป่านะครับการค้นหาการสำรวจถ้ำแล้วก็ พวกงานกู้ภัยช่วยเหลือต่างๆอะไรพวกนี้ผมว่าเหมาะเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้แสงออกจากค่อนข้างพุ่งแล้วก็ runtime ได้ค่อนข้างนานเลยนะครับนะมันก็จะเหมาะกับลักษณะงานประเภทนี้นะครับ แน่นอนครับในเรื่องของความสว่างเนี่ยนะครับเขาบอกว่า สองพัน ลูเมนส์นะครับแล้วก็เปิดลากยาวได้สี่ชั่วโมงไม่ร้อนไม่ drop นะครับแต่ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจากคู่มือนะครับอ่าเดี๋ยวเราต้องอ้างอิงคู่มือนะครับทุกท่าน ดูจากคู่มือนะครับถ้าดูจาก runtime graph นะครับนะ ก็คือ สองพัน ลูเมนส์เนี่ยมันได้อยู่มาพักหนึ่งนะครับแล้วมันก็จะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วมันก็จะ drop ลงนะครับแต่ drop ลงของเขาเนี่ยดูแล้วเนี่ยก็มันน่าจะเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ลูเมนส์อยู่นะครับก็ลากยาวได้ประมาณสักสี่ชั่วโมงเลยแหละนะครับนะคือไม่ต่ำกว่าพันลูเมนแน่นอนครับลากยาวนะครับนะเกินสี่ชั่วโมงแน่นอนนะครับนะประมาณนั้นราวๆสี่ชั่วโมงครับนะโอเคนะครับก็เป็นความสว่างระดับสูงที่ ถือว่าสุดยอดนะครับนะสำหรับไฟฉายตัวนี้นะครับลากได้ยาวๆฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับงานแบบ ที่ ต้องการแสงสว่างเยอะและต้องการเปิดนานๆนะครับนะสำรวจถ้ำหรือใครออกทริปหลายๆวันอย่างเงี้ยไม่อยากพกแบตเตอรี่ไปเยอะนะครับอยากพกแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยก็ตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับแต่ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับนะ โอเคนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ runtime graph นะครับนะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลอง ดูในส่วนของความสว่างด้วยนะครับทุกท่านความสว่างเนี่ยนะครับเขาก็จะมีความสว่างอยู่ประมาณห้าระดับนะครับ Eco Low Medium High นะครับ Eco เนี่ย สามลูเมนนะครับเปิดได้ตั้ง สองพัน ชั่วโมงนะครับ Low สามสิบลูเมนเปิดได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชั่วโมง Medium หนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนเปิดได้ห้าสิบชั่วโมง High หกร้อยลูเมนนะครับเปิดได้สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ Turbo สองพันลูเมนเปิดได้สี่ชั่วโมง Strobe ก็มี สองพัน ลูเมนนะครับเปิดได้แปดชั่วโมงส่วน เอส โอ เอส หนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนเปิดได้หนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับนะนี่ก็คือในส่วนของ run time อ่าในส่วนของนะครับ run time ในแต่ละโหมดด้วยนะครับแล้วก็ความสว่างในแต่ละโหมดนะครับนะ ก็นะครับ High กับ Turbo เนี่ยน่าจะเป็นโหมดที่ใช้ได้บ่อยนะครับแล้วก็ดีเลยครับเปิดได้นานมากนะครับนะอันนี้คือดีมากๆความพิเศษของไฟฉายตัวนี้นะครับนะอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ครับทุกท่านนะคือเราสามารถที่จะใช้ไฟฉายตัวนี้เป็น power bank ได้นะครับนะเพราะว่า เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ของเขาเนี่ยมันใหญ่แล้วก็ความจุเขาเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับนะ พอไฟฉายเราเนี่ยใส่แบตใส่อะไรแล้วเนี่ยนะครับสามารถชาร์จอุปกรณ์ต่างๆพวกมือถือ นะครับอุปกรณ์อะไรล่ะที่เกี่ยวกับ camping ตะเกียงนะครับ action camera อะไรพวกนี้นะครับกล้อง action ทั้งหลายเนี่ยชาร์จได้นะครับแล้วชาร์จได้ไวด้วยนะครับนะ ก็สามารถชาร์จเร็วนะครับนะ สาม เอ ได้เลยนะครับนะแล้วก็ยัง support นะครับนะสนับสนุนการชาร์จอื่นๆด้วยนะครับเช่น คิว ซี เนี่ยนะครับการชาร์จแบบ คิว ซี ห้าโวลต์สามแอมป์อย่างเงี้ยเก้าโวลต์สองแอมป์แล้วก็สิบสองโวลต์หนึ่งจุดห้าแอมป์นะครับนะนี่ก็คือเป็นคุณสมบัติของเขาเลยนะครับที่ทางค่ายได้บอกไว้นะครับนะ สำหรับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับต้องยอมรับเลยว่ามันใหญ่และหนักแล้วก็น่าจะเป็นแบตเตอรี่ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมผัสมาเลยนะครับลิเธียมไอออนฟอสเฟตจากที่ได้ไปศึกษาดูข้อมูลมาเนี่ยนะครับแบตตัวนี้จริงๆมันก็มีข้อดีของมันนะครับก็คือว่า มันมีความปลอดภัยสูงนะครับ แล้วก็ พวกวงจรชีวิตของมันเนี่ยนะครับค่อนข้างยืนยาวกว่าแบตลิเธียมทั่วไปนะครับนะแล้วก็ใช้งานได้อย่างปลอดภัยมากกว่านะครับแล้วก็ไม่มี memory effect นะครับนะ อัตราการคายประจุอะไรพวกนี้เมื่อไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยก็ก็จะค่อนข้างช้าและต่ำกว่านะครับนะประมาณนั้นนะครับแต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับนะ เนี่ยหนักมากๆเลยนะครับนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบ ยู ไอ แล้วก็การใช้งานกันหน่อยครับว่าไฟฉายตัวนี้มีการใช้งานยังไงบ้างนะครับโอเคครับ โอเคครับทุกท่านในส่วนของการใช้งานไฟฉายนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับหนึ่งครั้งเปิดครับหนึ่งครั้งปิดนะครับกดที่สวิตช์นะครับสวิตช์ก็จะมีไฟบอกสถานะนะครับ ระดับแสงที่มันจำได้ก็คือ low medium high นะครับไม่สามารถจำ turbo และ eco ได้นะครับ strobe ก็จำไม่ได้นะครับนะพอเปิดแล้วปุ๊บนะครับนะกดแช่ค้างไว้ก็จะไล่ระดับแสง low medium high นะครับประมาณนั้นนะครับ อ่าปล่อยก็จะหยุดที่ระดับที่เราเลือกนะครับตอนนี้อยู่อยู่ที่ high ถ้าจะไปเทอร์โบก็สองครั้งเลยครับหนึ่ง สองนะครับจากสถานะปิดหรือเปิดก็ได้นะครับจะเข้าเทอร์โบนะครับอ่าพอ อ่าถ้าจะกลับนะครับจะกลับออกจากเทอร์โบเนี่ยก็กดแช่ค้างไว้ก็ได้ครับมันก็จะกลับมาที่ตัวล่าสุดที่มันจำตรงนี้ก็คืออ่า high นะครับนะและถ้าต้องการเข้า strobe ก็สามครั้งครับหนึ่ง สอง สามนะครับเนี่ยจะเข้า strobe ได้นะครับ จาก strobe นะครับถ้าเรากดไปอีกสามครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับมันก็จะเข้า เอส โอ เอส นะครับนะ ในส่วนของ เอส โอ เอส ก็ ถ้าเกิดว่าเราจะออกจากตรงนี้นะครับกดปิดเลยก็ได้หรือจะกดแช่ค้างไว้ก็ได้นะครับนะผมจะกดแช่ค้างไว้นะครับปุ๊บนะมันจะกลับมาที่โหมดล่าสุดที่มันจำนะครับนะ โอเคนะครับ ในส่วนของ Eco นะครับก็จากสถานะปิดกดแช่ค้างไว้ครับก็จะเข้า Eco ได้นะครับ การล็อกไฟฉายนะครับมีฟังก์ชัน lock out ครับก็กดสี่ครั้งครับจากสถานะปิดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับล็อกละเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะปลดล็อกก็สี่ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนะ Cyansky เขาพัฒนา ยู ไอ ไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก่อนเนี้ยอาจจะกดแค่สองครั้งหรืออะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ทุกวันนี้ก็ผมว่าทำ ยู ไอ ได้ดีขึ้นเยอะเลยนะครับนะแล้วก็วัสดุนะครับการผลิตเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยค่ายเขาเนี่ยก็ผมว่าเทียบเท่าของ Fenix อยู่นะนะครับนะคือคุณภาพการผลิตอะไรพวกเนี้ยนะครับนะ โอเคนะครับ ตัวนี้ถ้าจะปรับปรุงอะไรนะครับในส่วนความคิดของผมนะก็คือว่าเขาน่าจะใส่รูน็อตมาหน่อยก็ดีนะครับนะเพราะว่ามันจะได้ตั้งกับขาตั้งได้นะครับแล้วก็ ในส่วนของ แอล อี ดี นะครับถ้าเป็นไปได้น่าจะถ้ายังใช้หลอดนี้อยู่ก็น่าจะสัก ห้าพัน เค น่าจะกำลังดีนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นหลอดอื่นอะไรพวกนี้นะครับที่ จะว่าไงดีครับอาจจะใหญ่กว่านี้หรือว่ามีความพุ่งมากกว่านี้อะไรพวกนี้นะครับนะ ทำนองนั้นนะครับ แต่โดยรวมก็ดูแล้วเป็นไฟฉายที่นะครับน่าจะเหมาะงานกับ จะเหมาะกับงานที่จะต้องใช้ในการไฟฉายเนี่ยเปิดไฟนานๆอย่างเงี้ยนะครับหรือ เกี่ยวข้องกับนะครับ ความงานที่ต้องการใช้งานระยะยาวนะครับต้องการไฟฉายที่มีความอึดในด้านของแบตเตอรี่นะครับหรือการนำมันไปชาร์จเนี่ยกับอุปกรณ์อื่นอย่างเงี้ยนะครับนะตัวนี้ก็จะเหมาะนะครับนะ อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูแสงกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับ
สวัสดีทุกท่านครับตอนนี้ผมก็อยู่กับไฟฉายนะครับ Cyansky Carbon นะครับนะตัวนี้จะเป็นโหมด Low เลยนะครับนะ Low จริงๆมี Eco ด้วยนะครับแต่ว่าอ่าตอนนี้โชว์ Low ก่อนนะครับนะ Eco มันก็เบาเกินไปนะครับอ่า Low นี่ก็พอที่จะเดินในความมืดได้นะครับแต่ยังไม่ค่อยดีนะครับนะ แต่ผมพอมองเห็นตัวโกบาร์อยู่นะครับนะไปที่ Medium กันครับ อ่านี่ Medium ครับโอเค Medium เนี้ย เดินในป่าได้สบายเลยครับนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับฝนมันเพิ่งจะหยุดตกนะครับมันก็เลยดูเป็นมืดๆนะครับเพราะว่า ทุกอย่างเปียกหมดมันก็เลยดูดความสว่างไปนะครับเดี๋ยวส่องไปที่ตัวบ้านนะครับนะโอเคเห็นไหมครับ ไฟฉายตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นลักษณะได้ความพุ่งนะครับแล้วก็มีความกว้างแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มากนะครับนะ พุ่งกลางๆหน่อยนะครับ นะ ไปที่ไฮครับโอเค อ่าถ้าจะพูดข้อเสียของมันอย่างเดียวก็คือในส่วนของความหนักนี่แหละครับมันหนักอยู่นะครับนะ ค่อนข้างที่จะหนักอยู่ ไฮเนี่ยก็ประมาณสักหกร้อยลูเมนครับนะก็เหมาะสำหรับการค้นหาอะไรพวกนี้นะครับ นะ ค้นหากู้ภัยนะครับเปิดนานๆนะครับ เนี่ยอยู่ที่สนามบาสเนี่ยก็มันสามารถที่จะคุมพื้นที่สนามบาสได้ค่อนข้างดีเลยนะครับนะแล้วก็ มองเห็นได้ค่อนข้างไกลเลยนะครับนะ ร้อยเมตรสองร้อยเมตรพอได้เลยนะครับสบายนะครับที่สายตาเรามองเห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะไปที่เทอร์โบนะครับทุกท่าน ปุ๊บนี่ครับเทอร์โบโอ้โหสว่างมาก สองพัน ลูเมนครับ จุดที่เขาโฆษณาไว้ก็คือ สองพัน ลูเมนเปิดต่อเนื่องสี่ชั่วโมงนะครับไฟฉาย ไม่ drop ไม่ร้อนแต่จริงๆแล้วตาม runtime กราฟนี่มัน drop อยู่นะครับนะแต่ว่าก็ยังแรงอยู่นะครับนะแรงค่อนข้างมากนะครับนะ เรื่องไม่ร้อนเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับเพราะว่า body มันใหญ่นะครับมันระบายความร้อนได้ดีนะครับนะ เนี่ยที่ส่องไปที่ตัวบ้านนี่ก็กินพื้นที่ได้ดีเลยที่บ้านตรงนี้ก็ห่างจากผมระยะประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรได้นะครับนะ โอเคนะครับ แสงถือว่าดีนะครับแต่ถ้าจะปรับปรุงคือผมอยากได้ เอส เอส ที ยี่สิบ สัก ห้าพัน เค น่าจะดีกว่า นะครับหรืออาจจะเป็นหลอดอื่นอะไรพวกนี้ที่ เป็นรุ่นใหม่หน่อยจะได้ดูแล้วน่าสนใจขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแต่หลอดนี้ก็ไม่ได้ ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้า หกพันห้าร้อย เค เนี่ยมันอาจจะติดอมเขียวนิดนึงครับในโหมดต่ำนะครับนะโอเคนะครับ อ่ะในส่วนของโหมดกระพริบนะครับก็หนึ่ง สอง สามนะครับก็จะมี strobe ให้ซึ่งดีเลยนะครับนะ อ่า หนึ่ง สอง สามต่อก็จะเป็น เอส โอ เอส นะครับ อ่าเหมาะกับทุกงานเลยครับที่นะครับเขาสามารถที่จะทำได้นะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นิดนึงตัว body น่าจะทำรูนะครับน็อตมาเพื่อยึดติดกับขาตั้งได้ก็จะดีเลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับ อ่าตอนนี้ผมกดกลับมาแล้วนะครับเป็นโหมด High นะครับนะโอเค นะครับประมาณนี้ครับนะ ก็ไฟฉายตัวนี้นะครับก็เหมาะกับการไปแคมป์อยู่ในป่านานๆหลายๆวันนะครับแล้วก็ เหมาะกับงานกู้ภัยอะไรประมาณนี้นะครับนะ ค้นหานะครับ สมมุติเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องนั่งเรือไปช่วยผู้ประสบภัยเนี่ยผมว่าตัวนี้เหมาะนะครับนะเราก็ถือมันนะครับแล้วก็นั่งบนเรือแล้วก็ถือสองทางได้อย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างดีเลยเพราะว่านะครับมันเปิด สองพัน ลูเมนได้นานนะครับแล้วก็ นะ แสงก็โอเคด้วยครับมันพุ่งไกลนะครับกินพื้นที่กว้างพอสมควรอยู่นะครับนะ ถ้าจะมีข้อที่ เป็นข้อเสียหน่อยของตัวนี้ก็คือความหนักครับนะความหนักกับหลอด แอล อี ดี ที่มันอาจจะติดอมเขียวนิดนึงในโหมดต่ำนะครับนะแต่ถ้าโหมดสูงผมก็แสงโอเคอยู่นะครับนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับนะ ถือว่าโอเคมากนะครับ นะใครที่ต้องการไฟฉายตัวนี้ไปใช้งานก็ผมว่าเหมาะสมเลยนะครับกับการที่ต้องออกทริปยาวๆนะครับแล้วก็ใช้ในการชาร์จอุปกรณ์สำรองเงี้ยนะครับนะอุปกรณ์ มือถือหรืออะไรต่างๆเงี้ยนะครับโอเคนะครับทุกท่านก็คงมีประมาณนี้นะครับนะ ก็ขอบคุณทางร้านนะครับ Emergency Gear Backpack นะครับแล้วก็ทาง Cyansky นะครับที่ ให้ความกรุณาไฟฉายตัวนี้มาใช้ในการรีวิวนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่านก็มีเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆนะครับมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมในคราวต่อไปครับผม วันนี้คงมีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ